โอเค สวัสดีครับสวัสดีการสายชาติอยู่เกมชื่อว่า Stardew Valley กับผมนายปริ้นครับ ก็เมื่อวานเราว่าจะไม่ลืมอะไรแล้วนะเว้ย ลืมเอาที่ดักปูไปใส่ โอ้ย ถ้าเกิดจะขี้ลืมขนาดนี้ วันนี้วันที่ 8 ฤดูร้อนปีที่ 3 นะผม วันเกิดกัสนะฮะ โอเค ไหนขอเช็คดวงชะตาก่อนทำอะไร โอ้ดวงดีมาก ว้าว โอเค ขอโทษถ้าเกิดได้กลิ่นอะไรนะ เมื่อคืนฉันร้อนจนแบบเหงื่อออกไปหมดเลยอะ โอ้ไม่เป็นไรหรอก ร้อนจัดขนาดนั้นเลยเหรอวะ ร้อนถึงขั้นเพนนีบ่นนะฮะ สุดยอด เกมนี้แม่งร้อนสมจริง เหมือนเมืองไทยเลย เมืองไทยก็ร้อนแบบเดียวกันแหละ นะ อันนี้ หอ มาเจอฉันที่ท่าเรือในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสนะผม ฉันมีบางอย่างจะให้ดูจากอีเลียสครับ แล้วก็ฉันไปเจอนี่อยู่ในลิ้นชักนะผม หวังว่านายจะได้ใช้มันจากป้าแพมครับ เป็น energy สุดยอดของดี ถ้าเกิดเราไปทะเลตอนนี้บอกเลยว่าอีเลียสรอเราอยู่แน่ๆนะผม ซึ่งถ้าจะไปอยากไปไหม ถามก่อนว่าอยากไปไหม ถ้าอยากไปเตรียมตัวคนที่รับไม่ได้กับสิ่งที่ เรียกว่าไงอะรับไม่ได้กับการเจออีเวนต์ผู้ชายก็พยายามข้ามๆไปแล้วกันนะผม เราแก้ถ้าไม่ได้จริงๆนะผม เพราะว่าหลายๆคนก็ยังอยากดูกันอยู่นะครับ แล้วก็มีบางคนที่ไม่อยากดูเหมือนกันนะ ฉะนั้นแล้วจะเข้าใจเรานะผม ตัดออกเลยก็คงไม่ได้แล้วฮะ ฉะนั้นแล้วก็ข้ามเอานะผม ไป เดี๋ยวเราเก็บของกันก่อนให้เรียบร้อยหน่อยค่อยไปทำอย่างอื่นกัน วันนี้วันเกิดกัสใช่ไหมเดี๋ยวต้องเอาของให้กัสด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อน ชัวร์ อันนี้2อัน ตุ่มๆ โอเค ปล่อยไก่ เฮ้ยวันนี้อันนี้ออกว่ะ ขนแกะ วัว ขอนมหน่อย หมูไม่มีนม อันนี้มีป่ะ รูบี้ไม่มีนมครับ อันนี้เอเมอรัลป่ะ ใช่ตัวนี้ป่ะ เอเมอรัลไม่มีนมว่ะ อันนี้พวกวัวมีนมทุกตัวแหละ พวกวัว อ้าว กดผิด อ้อม โอเค ได้แล้ว เรียบร้อย เคลียร์ โอเคครับ เก็บเข้าไปครับ เดี๋ยวค่อยดึงมาทีเดียว เราจะเอามาเป็นนม3ขนแกะ1อ่ะ เรียบร้อย ขนแกะไปทอ เอ้ย อย่าบังดิลูก โอเค เรียบร้อยครับ ไป เคลียร์กับวันนี้ เราไปหาอะไรทำกันดีกว่า ขั้นแรกเลย เดี๋ยวจะต้องแวะไปหาอีเลียสนะผม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เขาอยากเจอเรา เราก็ไปหาเขาหน่อย มีอะไรงอกไหม ไม่มีว่ะ โล่งเลี่ยมเลย รับเลี่ยมเต็นโล่ง ตอนนี้ไอ้ต้นไม้เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวเราทำการตัดทิ้งนะผม เดี๋ยวขอตัดทิ้งก่อนสักครู่หนึ่ง ตัดดีๆอย่าพลาด โอเค เฮ้ย ทำไมมันแหม่งๆวะ หรือคิดไปเอง มาถูกแล้ว เอ้า เวน ตีพลาดโอ้ยสวย อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่ ปลูกใหม่ได้ครับ ตอไม้ธรรมดามันตีทีเดียวมันแตกเลยนะผมฉะนั้นแล้วเราต้องเบาๆมือมาหน่อย อ่ะ อ้าวติดเลยวะ โอเคเรียบร้อยได้ครับ อ่ะเรียบร้อยสำเร็จ เสร็จแล้วเดี๋ยว ไป เอาของมันก่อน แล้วก็เดี๋ยวรู้สึกว่ากัสจะชอบส้มนะผมฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเอาส้มไปให้เขา ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ต้องทำอะไรเนื่องจากว่ามันเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บหนึ่ง ส้มอันนี้เหลือไว้อันนี้พีชขายอันนี้เหลือไว้แซบ แล้วก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเอาที่ดักปูไปด้วยแล้วกันนมพอดีเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะจำได้ว่าหัวใจอีเลียสมัน10ดวงเหรอถามจริง โอ้โหหัวใจ10ดวงเจออีเวนต์หนักแล้วล่ะจริงๆนะครับผมรับประกันเลยว่าอีเวนต์หนักจริงๆครับใครทนไม่ได้ใครรับไม่ได้จริงๆขอให้ ข้ามเดี๋ยวผมบอกให้ข้ามแล้วข้ามเลยแล้วกันนะผมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว บางคนมันรับไม่ได้จริงๆนะมันไม่ใช่กระแดะนะบางคนแบบว่ามันไม่ได้รังเกียจหรืออะไรบางคนเขาจะแบบรู้สึกแบบว่า มันน่าคลื่นไส้อะไรเงี้ยอันนี้มันมีบางคนเป็นจริงๆเขาไม่ได้กระแดะนะเขาเป็นเรื่องจริงนะพวกนั้นนะ ฉะนั้นแล้ว เข้าใจครับผมเข้าใจไม่เป็นไรนะ ส่วนคนที่ยังรับได้คนที่ยังอยากดูอยู่ก็ดูต่อไปครับมันไม่ได้น่ารังเกียจขนาดแบบว่ามีแบบ อะไรแบบนั้นหรอกไม่ใช่หรอกครับ ไป ข้ามเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ไหวอ้าว เจออเล็กก่อนว่ะ เวน <laughs> อีเวนต์อเล็กก่อนอีเลียครับเฮ้ย ทำอะไรอเล็กนั่งคนเดียวตรงนี้ Stagflation นายเห็นฉันกำลังเศร้าอยู่เลยนี่นะ นั่งเป็นเพื่อนนะ ก็วันนี้ ครบรอบ12 ปีอ่ะที่แม่ฉันตายไปอ่ะแม่ฉันเสียอ่ะ ฉันยังจำไม่ได้ดีเลยวันที่เธอทำ salted radish มันเป็นอาหารนะผมแซนด์วิชนะครับ ให้ฉันกิน และโยน grid ball นะผม คืออะไรเปตองหรืออะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรนะผมกับฉันในสวนหลังบ้านนะ เธอดูแลฉันอย่างดีแล้วก็ ในตอนเด็กนั้น มันเป็น ยังเด็กเกินไปที่จะพูดว่าขอบคุณแต่ว่าตอนนี้ เธอจากไปแล้ว นี่เป็นของเขาเรียกว่าอะไรอะของที่ระลึกหรือของดูต่างหน้าอะไรเนี่ยผมที่เขาเหลือทิ้งไว้ให้เป็นSecret Music Box ครับผม กล่องเพลงอะครับ เฮ้ย ภาพลอยขึ้นมาเลย คนที่เข้มแข็งสุดนี่ก็มีด้านที่อ่อนแอสุดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ นายกำลังคิดอะไรอยู่เหรอ Stagflation ข้อหนึ่งคือ เป็นเกียรตินะผมที่ แม่เนี่ยจะอยู่ในความทรงจำของอเล็กตลอดไป แล้วก็ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดนะผม ข้อหนึ่งนะ ข้อสองคือ คุณจมปลักกับอดีตมากจนเกินไปฮะ ข้อสามนี่น่าจะเป็น ฉันอยู่กับนายเสมอ ถ้าเกิดนายเหงานะครับ คุณได้รับมันมากจนเกินไป ชีวิตมันยากสำหรับทุกคนนั่นแหละ ข้อไหนคือข้อที่ควรตอบวะ ถ้าเกิดใจจริงๆอ่ะอยากจะตอบว่าอันเนี้ยข้อหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเอาตาม service เนี่ย หรือเรียกว่าเป็นอะไรที่ ควรตอบถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงนะนึกภาพผมเป็นผู้หญิงนะ แล้วผมจะตอบ ผมอยากจะตอบอันที่สาม เพราะว่า เหมือนกับว่า ถึงนายจะไม่เหลือใครแล้ว แต่นายยังมีเราอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้างั้นบอกเอาตามที่ผมคิดแล้วกันนะ ข้อ3ครับ ขอบคุณนะ Stagflation คุณแตกต่างจากคนอื่น แบบว่าดูสำคัญอะไรอย่างเงี้ย ฉันดีใจนะ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกไม่ดีที่จะนั่งตรงนี้แล้วแหละ รู้สึกว่าฉันพูดจาเลอะเทอะนะ ก็ตอนนี้กลับบ้านกันเถอะ Stagflation ฮะ อะไร เรียกทำไม อย่าบอกใครนะว่าฉัน ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ขำ เฮ้ย โคตรแสบ เราเนี่ยโคตรแสบ โอ้ย Alex ชีวิตนายน่าเศร้าชิบเป่งเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเจอนายแล้วสนใจจะเอา นี่ไหม เผื่อจะดีขึ้น โอเคครับตอนนี้หัวใจของแต่ละคนนี่ยังไม่เต็มนะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ให้ของขวัญเลยนะผมก็เหลือหมอเหลือแซมครับแล้วก็เหลือแสนดีนะฮะโอเค ไปหาหมอหาแสนดีกันวันนี้เดี๋ยวอีเวนต์อีเลียสนี่ไว้ก่อนแล้วกันขี้เกียจแปลแล้วแม่ง บางครั้งแปลแล้วแปลพลาดเยอะเหลือเกิน โอเคอุ้ยโทษลืมปิดเฟซเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกัดเดี๋ยวก่อนเอาอันนี้มาฝากเดี๋ยวสักครู่นะ ลืมปิดเสียงเฟซอันนี้ อันเกิด ต่อไปก็เดี๋ยวไปหาแซมนะผมกับ ใครวะ แซมกับหมอ แคตัสฟุตไม่มีหรอฮัลโหลเอ้ยไม่เป็นไร ขี้เกียจแล้วครับเร็วเข้าไปดิ เปิดเที่ยงเอายังไม่เปิด งั้นเดี๋ยวหาหมอก่อนครับ เอาแซมอยู่นี่ไปไหนวะ เอาแล้วเพนนีมานี่ชิเป๋ง เดี๋ยวให้ของตักดักหน้านี่บอกเลยโดนงานหยาบ หมอเอากาแฟมาให้หมอชอบกาแฟไม่ใช่เหรอ หมอจะได้อยู่ดึกๆได้นี่ สำหรับฉันเหรอจ้ะสำหรับหมอแหละจ้ะ มา ไม่รู้ว่าแซมไปไหนครับเห็นเขาเดินไป น่าจะไปทำงานมั้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีบซื้อรีบไปหาเขาครับ การ์ด เอาพิซซ่า เฮ้ย fish taco 9 อัน1,000 เดียวโอ้โหถูกเว้ยแต่ไม่เอา ไหนแซม เอาพิซซ่าเดี๋ยวพิซซ่าเอ้ยโทษ เรียบร้อยคุยเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อย หัวใจตอนนี้ทุกคนอยู่ที่9 ดวงนะผมก็ไม่มีอะไรพิเศษไหนๆก็ไหนแล้วดีกว่าเดี๋ยวผมว่าเราทำอีเวนต์สองอันติดไปเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันเดียวดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวนะผมโอเคปะ หาอย่างอื่นทำมาดีกว่าวันนี้เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวว่าโรบินมีอะไรบ้าง มันจะได้ง่ายต่อการตัดง่ายต่อการตั้งชื่อ part ด้วยผมบอกเลยว่าการตั้งชื่อ part แต่ละคลิปนี่บอกเลยคิดยากมาก เพราะมันทำหลายอย่างไงในวันหนึ่งอ่ะกว่าจะตั้งกว่าจะแบบคิดออกว่าเอ้ยอันนี้ต้องตั้งชื่อนี้นะเว้ยจะได้แบบดีๆอะไรเงี้ยโอ้โหโคตรยาก ยากแบบยากมากยากเดส ตามนั้นฮะ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเรามีอีเวนต์อย่างนี้มาปุ๊บอุ้ยนี่มัน Chewing Stick ได้จำได้ว่ามีไปแล้วนะ มีอะไรขายบ้างโรบิน โอ้ยโคตรกาก ตืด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  ตืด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  บ่อน้ำนี่เอาไปทำตรงไหนได้บ้างวะ ควรตั้งตรงไหนอะ ที่มันดูดีอะ ผมอยากจะตั้งไว้สักอันหนึ่งเป็นอนุสรณ์ ไม่น่าตั้งสักทีอะ ตรงนี้มีบ่อน้ำมันมีบ่อน้ำทั้งฟาร์มอะครับไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วอะ โอเค ไม่ต้องทำมันดีแล้วไป ตอนนี้เมกะโปรเจกต์เราเสร็จอีกอย่างหนึ่งแล้วตอนนี้เหลือเพียงแค่ให้ Starfruit เรางอกเงยและงอกงามอารามแท้แต่ตึงนะผมทีนี้เราจะมีเงินใช้กันอย่างล้นหลามนะฮะ โอเคก็ก่อนจะทำอะไรเดี๋ยววันนี้เราไปทำฟาร์มเรียบร้อยก่อนเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วนะครับผมข้ามวันเลยละกันนะเคลียร์ไป เคลียร์แบบจบกันไปนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะว่าไปนี่ เอาดอกไม้ไปให้แสนดีก็ไม่ work ไม่ผิดอะไรนะน่าสนใจป่ะไปป่ะเออไป มาแล้วก็เดี๋ยวไปหาแสนดีกัน เฮ้ยแสนดี ป้าแพม ไปหาแสนดีหน่อยป้าแพม ไป รถเมล์บ้านเลยตั้ง500แพงชิบเป่ง แต่ก็สำหรับการทำงานของเรานี่บอกเลยว่าไม่ค่อยแพงอะไรหรอก <laughs> ออกแนวจะถูกด้วยซ้ำวันนี้ดวงชะตาดีมากนะผมเราลงเหมืองยังคุ้มเลยฮะจริงๆแล้วของที่ได้ผมน่าจะเป็นดาวทองเยอะอ้าวดาวเงิน3อันว่ะเออดีไม่เปลืองช่อง โอเค ไม่มีอะไรไปเอาดอกไม้ให้แสนดีก่อนเดี๋ยวเราลงเหมืองกัน ว่างๆอ่ะนี่ละ ของที่เต็มมานะผมบอกเลยว่าไม่เพียงพอมะเพียงพอเลยสักนิดหนึ่งนะฮะ โหแม่งแต่ละอย่างอุบาทมาก ง่ายแสนดีแวะมาหา ฮัลโหลสวิตตี้ว่าไง สักครู่นะครับ อ่ะโอเค โอเคขั้นต่อไปเดี๋ยว เราจะไป นี่กัน ลงเหมืองทะเลทรายกัน ก็ของที่เต็มมาบอกเลยว่ามันไม่พอนะผมจริงๆ แต่ว่าก็อยากอ่ะ ก็อยากแล้วผิดอะไรอ่ะเออก็อยากแล้วผิดอะไรก็ลงดิ บอกเลยว่ามันจะเป็นแบบเจอของเยอะขึ้นวันดวงดีนะผมธรรมดามากเนี่ยเจออาคอเงี้ยของคุ้ม โอ้โหเนี่ยแบบเจอเป็นกองอย่างเงี้ยใช่เลย ขุดเอาเล่นๆครับแต่บอกเลยว่าของที่ได้มาแม่งไม่ได้เล่นๆเลยนะฮะสลาม เรียบร้อย รองเท้า อะไรโคตรกากไม่เอาเดี๋ยวก็โยนทิ้งครับไปก่อน อ้าวนี่มันเจ้าสลาบน้อย ปาลงครับ ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างนะแถวนี้ มีแต่ทองครับ แล้วก็ มัมมี่หนึ่งตัว ขอทางลงหน่อยสิ ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง คอสนี่ไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้นะผมเรามีเยอะแล้ว ปัญหาคือทางลงไม่มีครับต้องขุดเอา อันไหนนะ อันนี้หรือเปล่า แถวนี้ป่าวะใช่เหรอ ไม่เจอว่ะ ดวงดีไม่ช่วยให้เราเจอทางลงเร็วขึ้นนะครับ ยิ่งไม่เป็นระเบิดที่บอกเลยขุดกันตาแตก ไหนว่าทางลงนะ เจอแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ย อึบอึบโอ้ยโทษกดผิด โอเคครับสะอาดเรียบราบเรียนเต็นโล่งครับโอเคเราวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราไปอ๋อชิบหายไม่ใช่ไม้ดิ ไปไม้ก็ได้ไปไม้ก็ได้ ไหนๆก็มาแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเราลงนี่กันดีกว่าชั้น40นะ ไปหา Winter Root ให้เพนนีกัน แล้วก็หา พวกของไอ้ทั่วไปด้วย เอาเมื่อกี้ Frozen Tear โธ่พลาด ไหนดูซิว่าจะมี Winter Root ให้เราเก็บไหม ถ้าจะ Winter Root ต้องหาชั้นที่มันเป็น เอ้ย Liquid Quartz drop เป็นงี้เหรอเชฟเพิ่งเคยได้ครั้งแรก โอ้โห ขอ Winter Root หน่อย จะมีชั้นหนึ่งครับผมไม่แน่ใจว่าชั้นไหนเอ้ยเนี่ยสกอร์เยอะได้ไปแล้ว น่าจะมีชั้นหนึ่งที่ มันเป็นแบบ จะมีดินอ่ะแล้วตรงนั้นจะขุด Winter Root ได้ครับ หาทางลงก่อน ผมไม่รู้ว่าชั้นอะไรนะ4 หรือ 5หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ไม่ใช่ชั้น40แล้วแหละผมเปิดชั้นดูแล้วไม่น่าใช่ เสียงอุ๋งๆมาจากไหนเนี่ย ใช่แมวน้ำไหม อ้าวมีทางลงอยู่นู่น โอเคเอ้ยสีเทา มีสีเทากับเขาด้วย เดี๋ยวขอขุดแป๊บหนึ่งหาทางลงก่อน โอเคเจอแล้ว อึ๊บ เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าทุกอย่างคือเงินทอง ตรงนี้ก็ได้ครับเอาก่อน ซื้อตืดตึกชึบป้าบ สุดยอดแม่ง ไม่ได้อะไรเบย โอเคทางลงอยู่นี่ สรุปว่าชั้นไหนวะที่มันมี ทำไมเดี๋ยวนี้มันเจอสีเทาเยอะจังเป็นอะไรลูกสีเทานี่เป็นตัวพิเศษที่เราเก็บหินเข้าไปในร่างกายครับผม ถ้าเกิดเราเอาหินไปวางไว้กับพื้นแล้วรอให้สลามเก็บมันเป็นสีเทาป่าวะ น่าลองนะ เอาละเล่นอะไรแผงๆแล้ว เอา inventory full อะสกอร์ไปเลยนะสกอร์ เฮ้ยตรงนี้เยอะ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  เยอะเยอะก็สอยสอยให้เรียบสอยสอย ทางลงมีไหมขี้เกียจขุด ไม่มีเหรอ ไม่มีเลยเหรอถามจริง ขี้เกียจขุดแล้วนะ แหม อุแมะ ไม่มีว่ะ ขอขุดแป๊บ อ๋ออยู่นี่เองทางลง ชั้นนี้ก็ยังไม่ใช่ครับ ชั้นไหนกันแน่วะฮะ ตรงนี้แม่งให้โคเยอะมาก ประหยัดได้เยอะ จ้าทางลงมา ชั้น49ใช่ที่จะตามหาไหมไม่ใช่ ยังไม่ใช่ครับชั้นไหนวะที่มันแบบมันมีที่เยอะๆอ่ะผมจำชั้นไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ไม่ต้องลงให้เสียเวลาขึ้นเลย49ไม่มีไป50ดูดิว่ามีไหม โอ้ยอควอเฮ้ยอควอดับอย่างนี้จะไม่เก็บกลับไปก็กระไรอยู่ มีผีด้วย เออไปได้โซล่าด้วยนี่หว่า โซล่าเป็นสิ่งที่หายากเนอะเพราะว่ามันต้องฆ่าจากตัวแค่ไม่กี่ตัว ส่วนใหญ่จะฆ่าแค่ผีแหละ โอ้โหนี่ไง Winter Root เอาอะไรทิ้งดีวะ เป็น อะไรดีวะมันแพงทุกอย่างเลย frozen แล้วกันเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวนี้แพงใหญ่เลย อันนี้กันเอาไปตีดาบอ่ะนี่เอาอันนี้ โอเคเริ่มขุดกันเลยครับ ขอให้ได้ Winter Root สิ่งที่เพนนีชอบกินด้วยเถอะแปว เพนนีไม่ชอบกิน Winter Root นะผมชอบเป็น รากผักอีกอันหนึ่งมันเป็นของที่ทำผสมกันนะ ให้ตายเถอะ ผมไม่มีเลยว่ะแม่งได้แต่เคได้แต่ cave แครอท cave แครอทไม่ต้องเก็บเพิ่มก็ได้นะผมเยอะแล้วขี้เกียจเอากลับช่องไปลก แม่ สุดยอดเป็นใจจริงๆอ้าวทางลงเหรอโถไม่เห็น เฮ้ยนั่นเพชรนี่นา เพชรเพชรเพชร อันนี้แล้วกัน อะไรคือทางลงอยู่ข้างๆลงก็ลงวะอยากให้ลงใช่ไหมนี่ไงเจอแล้วชั้น53 remember เลยจริงๆ จำมาไว้จดจำมาไว้ขึ้นใจว่าชั้น53นะผม มีของดีอยู่จำไว้จำไว้ ไปเริ่มการขุดหา ขอเวลาขุดสักครู่หนึ่งครับบอกเลยว่าขุดจริงจัง ไม่เจอ สงสัยจะไม่มี drop ให้จริงๆครับ น่าจะไม่มีให้หรอครับอย่างนั้นอะ มันได้แต่เนี่ยขุดมาเยอะมากเลยได้แต่ cave แครอทแบบอลังการงานสร้างมากอันนี้หนังสือที่หายไป ไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมเราจะเอาเป็น hardwood ออก แล้วก็ ไล่เก็บ cave แครอทละกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเยอะเยอะเหลือเกิน นี่ดูดิยังไงก็ไม่ได้เว้ยมันไม่มีทางได้ winter root ครับ ผมโคตรเซ็งเลย แสดงว่าต้องหาแค่หน้าหนาวหรือไม่ก็ drop จากมอนเท่านั้น Lost Book หนังสือที่หายไป อ่ะให้อีกทีหนึ่งเผื่อว่ามันยังแก้ตัว ขอเวลาแก้ตัวไม่มี เลิก ไม่ขุดแล้วเลิกงอน งอนถาวร ไปครับขึ้น แล้วก็กลับบ้านนอนกันเลยดีกว่าวันนี้ข้ามวันเลยทีเดียวนะผม bus stop ไป ว่าไงเจ้าม้า รอนานไหม สงสารม้านะถ้าเกิดเป็นม้าใน Harvest Moon นี่น่าจะแบบ มันจะมีนี่ให้ครับผมว่าให้เราสามารถ ดูแลม้าเล่นกับม้าได้ อันนี้ spicy ทำไมมึงไม่เก็บเข้าไปล่ะลูกเวนของเต็ม หงุดหงิดของอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวขอจัดก่อนโอเคเรียบร้อย <coughs> โอ้ยเจ็บคอเลย truffle oil เก็บไว้ไหนวะ truffle oil ลืมนี่ไว้นี่ โอเคครับเดี๋ยวก่อนนอนผมเดี๋ยวขอแวะไปตรวจสอบว่ามีทัฟเฟิลออกมาอีกไหมนะผมแล้วก็ปล่อยไว้งั้นแหละไม่ต้องปิดหรอก ดูว่าเจ้าไวน์พวกนี้หมักเสร็จยังกูว่าแล้ว สุดยอดลูกพ่อ ขอหมักหน่อยครับ มา ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาดชัวร์เชื่อใจฉันฉันไม่เคยพลาด เดี๋ยวก็พลาดอีก เสียงเสร็จนะผมเมื่อกี้ โอ้โห แม่งเสร็จเป็น step ว่ะ เสร็จตอนจะนอน เดี๋ยวก็ไม่ได้นอนอีกอะ แน่ สนใจนอนหน้าบ้านไหมครับเสียตังค์1,000ฮะแลกการได้หมักเพิ่ม1 วันเอาไหม ไม่เอา ฉะนั้นเร่งมือครับถ้าเกิดพลาดไหนไปฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยว่าพลาดหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ ผมจะพยายามให้พลาดน้อยสุดแต่ว่า อาจจะมีพลาดไปบ้างเพราะเรารีบนะผม โอ้ยตายเถอะ ไม่ขึ้นแล้วนะ ไม่มีเด้งแล้วนะ โอเคไปเร็ว ยังนอนทันครับยังนอนทัน ฮึบ อึ๊บ ไม่ได้จะกิน เร็ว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  เหมียวเหมียวหลบเร็วเหมียว ไม่มีอะไรครับวันนี้โอเคนอนเลย ฮะนี่ไง full shipment เรียบร้อยแล้ว achievement unlock ครับ ขายของทุกอย่างนะผม วันที่10ฤดูร้อนปีที่3ครับ โอเค achievement full shipment แล้วได้แล้วนะผมก็จะเป็นการขายของทั้งหมดนะผมนี่ เรียบร้อยสวยงาม ปลาครบแล้วนี่ครบแล้วต่อไป artifact ยังขาดอยู่ mineral ครบแล้วนะผม cooking อันนี้ยังขาดอีกเยอะนะผม achievement เหลืออีกหลายอย่างเหมือนกันที่ต้องครบ ทำอันนี้ achievement นี่คือ ทำให้พิพิธภัณฑ์สมบูรณ์ครับอันนี้เป็นทำสูตรอาหารให้ครบ อันนี้เป็น craft ทุกอย่าง อันนี้เป็นช่วย40 Wanted Quest นะผม The Big Help แล้วก็ ชิป15 All Crop อันนี้คืออะไร อันนี้ผมไม่แน่ใจโอเคไปแล้วครับก็ขอบคุณที่ติดตามผมนายปรินซ์แสบใจกับเกมชื่อว่า Stardew Valley ผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์หน่อยแล้วก็ไม่ได้ชมงานเพื่อพัฒนาผลต่อไปครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย